พบกันกับประเด็นฮอตของการลงทุนตลาดหุ้นโลกแบบคลุกวงในแต่มันๆกับผมพงศธร ลีลาประชากุล
รับไปเลย KKP GNP มูลค่า 100 บาท เพียงลงทุนในกองทุนรวมที่ร่วมรายการและกรอกโค้ดนี้
การเลือกตั้งสหรัฐเข้าใกล้มาทุกทีทุกทีนะครับ สัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันนะครับว่ามุมมองของเราต่อสินทรัพย์เสี่ยงประเภทหุ้นต่างประเทศนั้นว่ากันอย่างไรนะครับ พื้นฐานในฝั่งของการเติบโตเศรษฐกิจการเติบโตกำไรตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงที่คึกคักที่สุดนะครับของการประกาศงบการเงินไตรมาส 3 เดี๋ยวจะมาสรุปกันฟังนะครับ ขอใบ้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ so far so good นะครับคือกำไรออกมาในภาพรวมเฉลี่ยดีกว่าคาด เราจะมาปิดท้ายนะครับ ถ้าไปเจอ scenario ของการเลือกตั้งผลลัพธ์ออกมาคือ Republican sweep นะครับ ก็คือทรัมป์ชนะด้วย แล้วก็ทางพรรค Republican สามารถครองเสียงในสภาคองเกรสได้เองเนี่ย เราจะมีวิธีการปรับพอร์ตยังไง สัปดาห์นี้คุณอยู่กับผมนะครับ ในฮั่นแน่แชร์รอบโลกนะครับ แหมไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักมากก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับ อย่าเป็นหวัดไปนะครับ ออกกำลังกายได้ก็ช่วยกันออกกำลังกายนะครับ เป็นยาวิเศษ เข้าสู่ประเด็นหลักของเราประจำสัปดาห์นี้กันนะครับ แน่นอนครับ ทุกๆความผันผวนก็มองเป็นโอกาส แล้วก็นักลงทุนเองโดยส่วนใหญ่แล้ว ก็จะสนใจเรื่องของความผันผวนเป็นหลักเนี่ยครับ เพราะว่าข่าวร้ายส่วนใหญ่แล้วจะขายได้ดีกับข่าวดี ซึ่งครั้งนี้เองหนีไม่พ้นนะครับ ความผันผวนที่น่าจะเกิดขึ้น ที่ตลาดจับตาดูอยู่ก็คือเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐที่จะมีขึ้นในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับ โดยบรรยากาศตอนนี้นะครับบ่งชี้ไปว่าทางอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นั้น มีโอกาสที่จะเข้าไปเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะดูจากคะแนนเสียงที่เข้าไป survey ไปจนถึงเรื่องของการเข้าไปพนันกันเนี่ยครับผ่าน prediction markets นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ผลการเลือกตั้งเป็นอะไรที่ยากจะคาดเดานะครับ อีกมุมหนึ่งก็คือถึงแม้รู้ว่าผลการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรนั้น reaction ของตลาดก็เป็นเรื่องยากที่จะคาดเดาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราแนะนำนะครับสำหรับนักลงทุนก็คือการวาง position เพื่อจะตอบรับกับผลต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยครับ ปัจจุบันนี้นะครับเรายังคงมุมมอง overweight กับหุ้น US แล้วก็หุ้น emerging markets ที่ไม่รวมเมืองจีน สาเหตุนั้นก็คือหุ้น US นั้นมีความแข็งแรงที่สูงนะครับ คุณภาพของเขาเองเนี่ยสุดจริง ๆ แล้วก็เรื่องของการเติบโตกำไรนั้น มีโอกาสที่จะนิ่ง ๆ มาเรื่อย ๆ มาเรียง ๆ นะครับ เมื่อเทียบกับเพื่อน ๆ ของเขา เพราะว่ามีบริษัทที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของ AI รวมถึงเรื่องของ investment รอบใหม่ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ในฝั่งของ EMX China นั้นก็คือภาพของการเติบโตเศรษฐกิจโลกที่เราเชื่อว่ายังดำเนินต่อนั้น กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม cyclical ที่แข็งแรงนะครับสองประเทศหลักๆ ก็คือเกาหลีกับไต้หวันนั้น น่าจะได้ enjoy upside ในฝั่งของ memory chip demand ที่ยังแข็งแรงไม่พอนะครับ อีกประเทศหนึ่งก็คืออินเดียนะครับ แม้ว่าช่วงหลังเองเนี่ย performance อาจดูจืดๆไปหน่อยนะครับ แต่ในระยะกลางจนถึงยาวเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยหนำซ้ำนะครับ ถ้าไป run จาก sensitivity ต่างๆ นั้น อินเดียค่อนข้างที่จะ isolate นะครับ ไม่ค่อยยุ่งอะไรกับใครเท่าไหร่ ถ้าถูก drive เรื่องของ macro factor ต่างๆ นั้น เราเชื่อว่าอินเดียน่าจะทนทานทีเดียว ในฝั่งของภาคอุตสาหกรรมนะครับ เรายังคงชอบ 3 อุตสาหกรรมเหมือนเดิมประกอบไปด้วย expanded tech นะครับ financials แล้วก็ utilities การผสมผสานการลงทุนแบบนี้เนี่ยครับ เราเชื่อว่าจะเป็นตัวทำให้portfolio ของทุกท่านเองเนี่ยสามารถที่จะตอบรับความผันผวนที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ โดยเฉพาะที่เรากำลังจะเข้าสู่เรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐในสัปดาห์หน้า ถ้ามีมุมมองอะไรปรับเปลี่ยนนะครับ ทางเรา CEO Office จะมาชี้แจงแล้วก็มารายงานรายละเอียดให้กับทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เข้าสู่ช่วงถัดไปนะครับ จะมาสรุปกรอบมุมมองการลงทุนของเรา Investment Framework นะครับจากทีม CEO Office ว่าทำไมเราเชื่อว่าหุ้นมีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าลงนะครับ มาที่ประเด็นแรกกันในฝั่งของ Fundamentals Global Wave นะครับเป็นการวัด Macro Momentum ของโลก ปัจจุบันนี้ยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วง 1 เดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเองเนี่ยดัชนีตัวนี้อาจจะดูนิ่ง ๆ นอน ๆ ไป แต่เราเชื่อว่า มีโอกาสที่จะยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่ เพราะอะไรใช่ไหมครับ ก็เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วงการลดดอกเบี้ยนโยบาย ซึ่งตัวนี้สำคัญมากนะครับ เวลาธนาคารกลางหลักๆนำโดยเฟดนั้น มีท่าทีที่ผ่อนคลายลดดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มขึ้นนั้น ทิศทางการเติบโตเศรษฐกิจมันจะถูกหล่อเลี้ยงนะครับ financial conditions พอมันเอื้อปุ๊บเองเนี่ยกิจกรรมมันก็จะมีโอกาสที่จะดำเนินต่อหนำซ้ำไม่พอนะครับ ในฝั่งของ earnings ตอนนี้ earnings momentum ยังอยู่ทิศทางที่สดใสนะครับ โดยเฉพาะการประกาศงบการเงินไตรมาส 3 ตอนนี้อยู่ในช่วงที่คึกคักที่สุดนะครับ ผมขอสรุปออกมาหลักๆ เองเนี่ยเป็นหัวข้อดังนี้ที่เกี่ยวข้องกับงบการเงินไตรมาส 3 เลย ประเด็นแรกนะครับ earnings ตอนนี้เฉลี่ยดีกว่าคาดประมาณ 6%ตอนนี้บริษัทกว่า 30%ใน S&P 500 ได้ประกาศงบกันออกไปแล้วนะครับ ภาพรวมถือว่าสดใสเลยอย่างที่ผมรายงานออกไปนะครับกำไรเฉลี่ยดูดีกว่าคาดจำนวนบริษัทที่ประกาศกำไรดีกว่าคาดนั้นมีแถวๆ 80%เลยนะครับ พอๆกับไตรมาสที่ผ่านมา แต่ตัวที่เด็ดนั้นก็คือจำนวนบริษัทที่ประกาศยอดขายดีกว่าคาดนะครับ อันนี้เร่งตัวขึ้นมาเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนๆเลย ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าการที่จะให้ยอดขายดีกว่าคาดนั่นเองเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นยังอยู่ระดับที่แข็งแรงเลย คราวนี้จะเข้าสู่ประเด็นถัดมาเกี่ยวข้องกับงบการเงินไตรมาส 3 ผมจะไปขุดดูนะครับว่ามีกลุ่มธุรกิจไหนบ้างที่น่าสนใจ ขอเริ่มที่ธุรกิจฝั่งการเงินนะครับ ธนาคารขนาดใหญ่ ธุรกิจ Payment Services และ Credit Card นั้น ต่างให้งบออกมาที่ดูดีกว่าที่ตลาดคาดกันแบบพร้อมเพรียงกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ขนาดใหญ่ในสหรัฐนั้น มีการ report Net Interest Income นะครับ หรือว่ากำไรที่ได้จากส่วนต่างดอกเบี้ยนั้น ดีกว่าที่ตลาดคาดเยอะแยะเลยหนำซ้ำนะครับ ธุรกิจในฝั่ง Capital Markets นั้น ด้วยการที่หุ้นอยู่ที่ทางขาขึ้นนะครับ ความผันผวนมีบ้าง การ trading ทำ Investment Banking ก็มีทิศทางที่ดูดีด้วย ในฝั่งของ Payment นะครับ ภาพรวมออกมาว่าธุรกิจการจับจ่ายใช้สอยก็สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่ยังอยู่ในทิศทางที่แข็งแกร่งนะครับ ต่างให้งบการเงินออกมาที่ดูดีด้วย ในฝั่งของ Credit Card Spending นะครับคนจะไปกลัวว่าเอ๊ะมันจะมีการตั้งสำรองเยอะขึ้นหรือเปล่า กลายเป็นว่าการตั้งสำรองนั้นไม่ได้ดูมีพิษมีภัยเมื่อเทียบกับ Fundamental ของเขาเลยนะครับ ก็เป็นภาวะบ่งชี้นะครับว่าปัจจุบันนี้ในฝั่งของธุรกิจ Financial ประกอบไปด้วยธนาคารขนาดใหญ่ แล้ว Payment Services รวมถึง Credit Card นั้น สะท้อนในฝั่งของภาคการบริโภค แล้วสุขภาพที่ดีของ Capital Markets นะครับ กลุ่มถัดมานะครับ กลุ่มนี้จะค่อนข้างผสมผสานนะครับ แต่เป็นอะไรที่นักลงทุนไทยส่วนใหญ่ให้ความสนใจนั่นก็คือธุรกิจสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ หรือว่า Luxury นั่นเอง ภาพรวมออกมาดูไม่ดีนะครับ โดยเฉพาะพี่ใหญ่ของเรานะครับ บริษัท LVMH งบนี้ออกมานี่ปาดเหงื่อเลยนะครับ แย่กว่าที่ตลาดคาดเกือบทุกบรรทัดเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนก็ตาม ค้าขายในฝั่งของภูมิภาคไหนก็ตามเองเนี่ย ออกมาแย่กว่าที่ตลาดคาดเกือบมีนัยสำคัญหมดนะครับ หุ้นก็มีการปรับลดถอยกันไป หลักๆเองเนี่ยก็มาจากเรื่องของ demand ที่จีนแผ่วพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ต้อง flag ไว้เลย งบของบริษัทส่วนใหญ่ที่ประกาศออกมานั้น ถ้าเกี่ยวข้องกับจีนเยอะๆนั้นเอง ถือว่าเหนื่อยนะครับ เพราะว่า demand ของคนในประเทศจีนนั้น ถึงแม้จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาเองเนี่ย ความมั่นใจยังไม่กลับมานะครับ พร้อมๆไปกับเรื่องของปัญหาอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องใช้เวลานานกว่าจะเคลียร์มันได้เอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกดดันบริษัทที่มี exposure ที่สูงกับในฝั่งของเมืองจีน แต่ตัวที่โดดเด่นจริงๆ ในฝั่งของกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยนั้นก็คือ Hermes นะครับ น้องม้ามาเลยนะครับ ช่วยใส่กราฟิกมาหน่อยครับนะครับ น้องม้านี่โหดจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจในฝั่งของ business unit ไหน ขายใน region ไหนเองเนี่ย report ก็ออกมา beat กันทั่วหน้าเลยนะครับ ก็เป็นภาพบ่งชี้นะครับว่าคนที่มีตังค์เยอะๆ นั่นเองเนี่ย หรือเรียกกันศัพท์เท่ๆว่า ultra high net worth นะครับ ไม่สะกิดผิวนะครับ มีปัญญาในการจับจ่ายใช้สอยแบบที่ไม่ค่อยแคร์ราคาด้วย ก็เป็นตัวภาพสะท้อนว่าบริษัทไหนที่มี pricing power ที่ดีนะครับ สามารถที่จะเกาะกระแสเรื่องของการจ้างงาน เรื่องของการตั้งราคา ไปจนถึงเรื่องของการหล่อเลี้ยงให้คนซื้อเนี่ยซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำไปเรื่อยๆ ยังดำเนินต่อนั้นก็จะเป็นตัวทำให้งบการเงินยังออกมาแข็งแกร่ง อย่างเช่น Hermes แล้วมากลุ่มสุดท้ายนะครับที่คัดมากลุ่มนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับ กลุ่มนั้นคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ผมขอพูดบางจุดที่ดูอ่อนแอก่อนนะครับ กลุ่มนั้นก็คือกลุ่มธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์ ภาพรวมออกมาค่อนข้างผสมผสานกันนะครับ แต่ตัวที่ดูอ่อนแอเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่มีlinkage กับเมืองจีน ไปจนถึง PC แล้วแท็บเล็ต demand ที่ยังไม่ได้ฟื้นตัวนะครับ หุ้นที่ถูกกระทบก็คือ ASML กับ AMD ที่เพิ่งประกาศมาสดๆร้อนๆเลยเนี่ยครับ เป็นภาวะบ่งชี้นะครับว่าถึงแม้ภาพรวม Memory Cycle Semiconductor Cycle จะออกมาแข็งแรง แต่ถ้าเกิดคุณมีจุดบางจุดที่ยังเปราะบาง และไม่สามารถที่จะไปหา growth engine ใหม่มาได้นั่นเองเนี่ย หุ้นก็อาจจะมีการล่าถอยลงไปได้นะครับ ขณะเดียวกันเองธุรกิจในฝั่งเซมิคอนดักเตอร์ที่แข็งแรงนั้นก็คือบริษัท SK Hynix นี่ครับ อันนี้คือเป็นเบอร์ต้นๆนะครับของการผลิต Memory Chip ที่เอาไปใช้ใน AI chip ต่างๆนะครับ ออก report ออกมาแข็งแรงมากๆ หุ้นก็คือขึ้นแบบโดดเด่นเลยเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ตอนนี้ต้องบอกว่าผสมผสานกันนะครับ ไม่ได้เคลียร์ออกมาเป็นสีเขียวขนาดนั้น ตัวที่เด็ดเองเนี่ยก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์นะครับ ประกาศกันออกมาแล้วหลายบริษัท ตัวที่เด่นๆ ก็คือบริษัท SAP กับ ServiceNow บริษัท 2 บริษัทนี้ต่างให้ยอดขายและกำไรดีกว่าคาดนะครับ ไปจนถึงมีการปรับ guidance ขึ้นด้วย แล้วก็เป็นการตอกย้ำนะครับว่า AI adoption ยังดำเนินต่อนะครับ เพราะ 2 บริษัทนี้เนี่ยต่างออกมาคุยว่า AI service เร่งตัวขึ้น แล้วเป็นตัวหนุนด้วยทำให้งบของเขาแข็งแกร่ง กลุ่มถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นบริษัทขนาดใหญ่แล้ว และบริษัทพวกนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับ รู้จักกันอยู่แล้ว Netflix นะครับ มีการ report ออกมายอดขายกำไร Margin ดีกว่าคาดหมดเลย Guidance ก็ดูแข็งแรงด้วย ได้ Benefit จากเรื่องของการดึงผู้ใช้รายใหม่เข้ามาสูงกว่าที่ตลาดคาดนะครับ ก็เป็นภาพตอกย้ำ basic เนี่ยครับ บริษัทไหนก็ตามนะครับ ถ้าสามารถที่จะไปอยู่ในใจของลูกค้าได้นั่นเอง การเติบโตยอดขายกำไร ต่อให้จะปรับราคายังไง ลูกค้าก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้เจ๋งจริง ๆ แล้วสุดท้ายนะครับเพิ่งประกาศมาสดๆร้อนๆเหมือนกัน บริษัท Alphabet Google นะครับ ประกาศยอดขายออกมาดีกว่าคาดแบบถล่มทลายนะครับ ธุรกิจหลักๆของเขาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโฆษณา ธุรกิจ Search Engine YouTube รวมถึง Cloud เองเนี่ยดีกว่าคาดพร้อมกันทั่วหน้าเลยนะครับ ก็เป็นการยกเขาออกจากอกนะครับ เพราะว่านักลงทุนหลายท่านกลัวนะครับ ว่าทางบริษัท Alphabet หรือว่า Google นั่นเองเนี่ยอาจจะมีการ report ยอดขายที่ดูไม่สดใสนัก เพราะว่ามีคู่แข่งหลายตัวเข้ามาเยือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการมาเยือนของทาง OpenAI รวมถึง Gen AI Search Engine ต่างๆ อาจจะเป็นตัวดึง traffic ของ Alphabet Google ได้ แต่งบการเงินไตรมาส 3 ตัวนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ เป็นการบ่งชี้เลยว่าบริษัท Google ยังคงที่จะรักษาความเป็นผู้นำในด้านของ Search ไม่พอนะครับ การเอา AI มาใช้ Cloud Service ของเขาที่เร่งตัวขึ้น ก็เป็นภาพสะท้อนนะครับว่าบริษัทที่มี Innovation นะครับ ไปจนถึง Quality ที่สูงต่างๆ เหล่านี้เองเนี่ยหุ้นก็มีโอกาสที่จะ outperform ได้ในระยะยาวเลย คราวนี้จะเข้าสู่เนื้อหาเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวข้องกับงบการเงินไตรมาส 3 ที่ดูดีนะครับ แล้วผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ มีให้ดูหลักๆมา 2 ชาร์ตนะครับ ขอกันไปที่ชาร์ตแรกก่อนดังนี้เลยครับปั้งข้อมูลชุดนี้คือการเข้าไปแกะ commentary ของ management บริษัทต่างๆ ที่ได้ประกาศงบไปแล้วนะครับ ไปดูซิว่าโทนของเขาเนี่ยออกมาเป็น positive หรือว่า negative มากกว่ากัน ตอนนี้เทรนด์ออกมาเป็น positive นะครับ แล้วก็เร่งตัวขึ้นด้วยเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยโทนตัวนี้ครับ corporate sentiment ถ้ามันออกมาเร่งตัวขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนั่นเอง จะเป็นตัว lead earnings growth หลังจากนี้ไปอีก 1-2 ไตรมาสเลยนะครับ เป็นภาวะบ่งชี้นะครับว่าอาจจะเห็นการเร่งตัวของการเติบโตกำไร ในไตรมาส 4 รวมถึงไตรมาส 1 ของปี 2025 ด้วย อีกมุมหนึ่งนะครับชาร์ตอันที่ 2 ขอแปะนะครับตั้งตัวนี้เป็นการ track นะครับว่าผู้บริหารของบริษัทต่างๆนั้นมีการบ่นกันมาว่า demand มันอ่อนแอเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงณตอนนี้ข่าวดีก็คือ demand ที่บ่นมาว่าอ่อนแอแล้วปั้วเปี้ย มีสัดส่วนที่ลดลงแล้วลดลงเรื่อยๆนะครับเป็นภาวะบ่งชี้เข้าไปสะท้อนนะครับว่าการเติบโตยอดขายการเติบโตเศรษฐกิจนั้นยังไม่ได้มีพิษมีภัยเลยนะครับหนำซ้ำดูดีขึ้นด้วยแล้วเราอยู่ในจุดที่มีโอกาสที่เข้าสู่ inflection point นะครับเพราะว่าถ้า demand ออกมาเติบโตต่อและแข็งแรงกว่าที่ตลาดคาดนั้นก็จะเป็นตัวหนุนการเติบโตยอดขายและการเติบโตกำไรหลังจากนี้ในไตรมาสถัดๆไป ซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับเทปของฮั่นแน่แชร์รอบโลกอาจจะมีการเปิดเผยไปแล้วแต่ก็จะมีหลายบริษัทเนี่ยครับโดยเฉพาะบริษัท tech ขนาดใหญ่ประกาศกันออกมาแต่ดูจากเทรนด์แล้วเองเนี่ยมีโอกาสที่จะให้ earnings ดีกว่าคาดนะครับลองติดตามกันดูนะครับเดี๋ยวพอจบฤดูกาลการประกาศงบไตรมาส 3 นั้นผมจะขอมาสรุปรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วคราวนี้มาสู่อีกองค์ประกอบหนึ่งนะครับของ investment framework ของเราก็คือเรื่องของ sentiment ตัวนี้ถ้าสรุปไวๆก็คือยังไม่มีสัญญาณที่ออกมาบ่งชี้ว่านักลงทุนเปิดรับความเสี่ยงเป็นวงกว้างและเข้าสู่ขั้นของการเก็งกำไรนะครับเราดูหลายมิติมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ flow positioning รวมถึง survey นั้นภาพรวมเองเนี่ยไม่ได้ส่งสัญญาณอย่างที่บอกไปนะครับว่า euphoria ถ้ามันมีการ flag ว่านักลงทุนตอนนี้อ้าแขนเปิดรับความเสี่ยงเต็มรูปแบบนั่นเองเนี่ยตัวนี้จะเป็นพิษเป็นภัยนะครับกับภาวะการลงทุนในช่วงสั้นเราจะมีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ปัจจุบันนี้ด้วยการที่มันยังไม่มีประเด็นผมขอไม่ลงรายละเอียดในฝั่งของ sentiment ตัวนี้โดยอย่างไรก็ดีนะครับคลิปของฮั่นแน่แชร์รอบโลกสัปดาห์นี้ประเด็นตัวนี้ที่อยากจะย้ำเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เราต้องการที่จะ position ให้มันแข็งแรงนะครับในฝั่ง portfolio เราเพื่อตอบรับกับทุกสภาวะของตลาดนั่นเอง หุ้นขึ้นมาแล้ว 2 ปีติดกันนะครับนับตั้งแต่ที่ไปทำจุดต่ำสุดนะครับในช่วงเดือนตุลาคมปี 2022 หลังจากนั้นมา 2 ปีเนี่ยบวกดีมากปีแรกเนี่ย S&P 500 บวกไป 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับปีที่ 2 ก็คือ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับบวกไปอีก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้กำลังเข้าสู่ ปีที่ 3 แล้วจาก stat ในอดีตนะครับ10 กว่าครั้งที่ผ่านมาเวลา S&P 500 เข้าสู่ bull market ปีที่ 3 นั้น Return มันจะดูจืดๆหน่อยนะครับอันนี้ต้องยอมรับสภาพเพราะว่าขึ้นมาเยอะๆเองเนี่ยจะให้ขึ้นต่อมันอาจจะไม่ได้ magnitude เดียวกันกับใน 2 ปีที่ผ่านมาเราเชื่อนะครับว่า earnings growth ยังแข็งแรงพอและจะเป็นตัว drive return ของหุ้นหลังจากนี้จะไปหวังให้ PE มันขยายตัวนั่นเองเนี่ยก็ค่อนข้างจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะแนะนำนักลงทุนนั้นก็คือปรับความคาดหวังนะครับ2ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ดีนะครับหุ้นบวกขึ้นมาค่อนข้างแข็งแรงเลยหลังจากนี้ไปเราเชื่อว่า return ของหุ้นมีโอกาสจะเป็นบวกต่อแต่ อาจจะไม่ได้บวกร้อนแรงเหมือนกับ2ปีที่ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญมากๆนะครับการที่จะวาง position เพื่อให้ตอบรับกับความเสี่ยงหลายๆมุมนั้นไม่พอนะครับความคาดหวังของนักลงทุนในใจก็สำคัญด้วย เราเชื่อนะครับว่าการเติบโตกำไรที่ระดับอีก 10% เองเนี่ยในอีก 12 เดือนข้างหน้า ตัวนี้เป็น base case ของการลงทุนได้นะครับ ว่าผลตอบแทนคาดหวังอาจจะได้อยู่ประมาณเนี่ยครับ 10% เพื่อไปล้อกับ earnings growth ที่เรามองไว้ และคราวนี้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของฮั่นแน่แชร์รอบโลกนะครับ เราจะมาคุยกันว่าการปรับเปลี่ยนคำแนะนำของเรานั้นอาจเกิดขึ้นได้ ถ้าไปเจอผลการเลือกตั้งแบบ Republican Sweep นะครับ Republican Sweep นั่นก็คือประธานาธิบดีทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง แล้วมาพร้อมกับเสียงข้างมากในสภาคองเกรสนะครับ โดย Republican เองเนี่ยก็คือครองเสียงข้างมากทั้งในฝั่งสสและสวเลย ทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะครับ เพราะมีหลายสื่อและสำนักเองเนี่ยคุยผลกระทบในฝั่ง Republican Sweep ค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะทางช่อง EDGE Invest ของเราเองเนี่ยก็มี 1 ตอนเลยนะครับ มาคุยเรื่องนี้ขอแปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ ป้างเข้าไปนะครับ สรุปก็คือถ้าไปเจอสภาวะ Republican Sweep นะครับ ความเสี่ยงที่เรากังวลก็คือเรื่องของกำแพงภาษีหรือว่า tariff เนี่ยครับ ถ้ามีการเก็บจริงแล้วก็ใช้ได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ เพราะว่าพอไปเจอ Republican Sweep นั่นเองเนี่ยมีโอกาสที่ทางสภาคองเกรสจะโหวตเพื่อลดภาษีนิติบุคคลลงมาเพื่อมาช่วย offset นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวเร่งนะครับทำให้ทิศทางของเงินนั้นเองเนี่ยหมุนแล้วก็ปั่นป่วนมาก ค่าเงินดอลลาร์อาจจะแข็งค่า ยิวอาจจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ โดยหุ้นบาง region จะถูกกระทบ เราเล็งกันอยู่นะครับว่าถ้าไปเจอ Republican Sweep นั่นเอง มุมมองเป็นบวกของเราต่อ Emerging Markets ที่ไม่รวมเมืองจีนนั้น อาจจะต้องปรับลดลงมานะครับ ซึ่งถ้าพวกเรามีการปรับเปลี่ยนคำแนะนำอย่างไรนั่นเอง จะขอมาเล่าให้กับทางทุกท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ณตอนนี้เรายังมองว่าอย่าเพิ่งไปคาดเดามากนะครับ รอผลจริงให้มันเกิดขึ้นก่อน การ react ไปก่อนนั่นเอง อาจจะเป็นโทษมากกว่าเป็นคุณนะครับ ตอนนี้เราขอเน้น positioning เนี่ยครับทำ portfolio ให้มันทนทานไว้ได้เปรียบแน่นอนสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ คลิปของฮั่นแน่แชร์รอบโลกได้จบลงไปนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปของพวกเรานะครับ เหมือนเช่นเคยเลย กดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งยิ่งยิ่งยิ่งนะครับ ยิ่งได้ยิ่งดีเลย เวลามีคอนเทนต์ดีๆ จากทางช่อง EDGE Invest ของเรานี้ มันก็จะไปขึ้นฟีดแรกๆ บน YouTube App ของทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะครับ ครั้งนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile